พระเจ้าบ่มาเบิ่งนี่มันบานมาเลยแต่ก็พ่อแกงได้อยู่ เก็บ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  ฝนพัดตก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนาะ
ของกินเฮาก็ตักแล้วแล้วนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุคู่สุคนนะ มื้อนี้กะมาพบกับสองสาวค่ำ Channel มื้อนี้สาวค่ำกะ มาหายมาโซนคือก้าวหลังจากอันที่สาวค่ำพาแม่ไปหาหมอมานะ สาวค่ำมาอันมื้อนี้นะพอเพิ่นเฮามาปู้อย่างน้ำอ้าย แต่ว่าสาวค่ำหามาเยี่ยมเบิ่งเห็ดละโงกก่อน แต่ว่าสาวค่ำนะเห็นแล้วเห็ดละโงกเดี๋ยวนี้นะป้าเสียดายขนาดมันบานเมื่อแล้วแต่กะพ่อแกงได้อยู่นะ นี่ปะไปเบิ่งกันเลยนะ นี่ งามขนาดเลย เสียดายเด้เขาเจ้าบ่มาเบิ่งนะ นี่ อืมต้อง นี่ เขาเจ้าบ่มาเบิ่งนี่มันบานมาเลยแต่ก็พ่อแกงได้อยู่ เดี๋ยวเสาข้ามเอาก่อน เสาข้ามกับบ่มีแนวเซอร์นะเอิ้นเฮาผีเพิ่นเอาแนวเซอร์มาหมุน เก็บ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  ฝนผัดตกซะได้เนาะ แต่ก็พ่อได้แกงอยู่สำนี้ <laughs> นี่หาเขาให้นี่ ขึ้นฮอดเด้พาแม่ไปหาหมอก็ขึ้นฮอดแต่เห็ดนี่ย่านมันเท่ามาพัดเท่าอะไร ต้องบ่มีคนหา อืม มีไข่มันบ่ ตีนมันอยู่นะ ไม่เอากันนั้นก็มันล้างเนาะ อยู่ในห้างก็หลายดอกอยู่ นี่ตั้งเขาเจ้าบ่ได้หาเห็ดเลยนะนี่ โอ้ยเสาค่ำน่ะบ่มีเวลามาหาเลยเสาค่ำพาแม่ไปหาหมอนี่ เท่ามาเลย เสียดายเด้ เสียดายขนาด <laughs> นี่ก็ได้เท่าหมดเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้นะ นี่ เขาเจ้าบ่ได้หาเห็ดเลย มีแต่เสาค่ำหามื้อนั้นก็บ่มีเพื่อหาลำเสาค่ำเลย แต่เสียดายขนาดแต่ก็หาเลอะเอาตัวเลอะเอาได้ก็เอานะ ตัวเลอะเอาบ่ได้ก็บ่เอาเอาเฮาผีเฮาเอานะทุกคน เสียดายเห็ดขนาด
เอาแตะเบือมันบ่มีหากมันจะต้นมัน
อืม เบอร์มันก็ขั้นมันอ่อนหลายก็ ว้าว เห็ดละโงกขาวดอกนี้ ไปหาเบิ่งบ่พี่
เอาตัวไปอยู่ไปนั่งเซอ
มันนั่นแล้วเนาะ
ทำงานเนาะเห็นไหม
มาฮอดนี้ก็เห็นเห็ดละโงกขาวนะพี่น้อง นี่ คันซ้ำนี้ค่ะพอดีซ้ำนี้หั่น พูนผัดเห็ดละโงกเลิงนี่ทั้งนั้น เท่าหมดเลย เสียดายขนาดขั้นแม้นเสาค่ำมัน มีได้ผ้าแม้ไปหาหมอเซอก็มี เท่าแบบนี้เนาะแต่เอาอยู่ปะพี่เบิ่งดูหั่น มันเป็นแต่เอาก็ดอกนั้นเลย
งามเลย
เบิ่งดูหั่น
อะไร ได้
อาเสาข้ามก็เอามาแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอามาแต่หาอันเอาเฮ็ดเด้เฮ็ดก็มีแต่ดอกเท่าแต่ก็ คือสีได้อยู่ดอกแกงก็ <laughs> มีแต่ดอกเท่าๆนะเฮ็ดก็ มันอันนี้ เพื่อก็มีได้หามันเดี๋ยวอันเสาข้ามก็สีมาอันนี้ ปูไปอย่าง ปูไปอย่าง พอเพิ่นเธอเอาไปอย่างออกมาปลูกมื้อนี้นะแต่ว่าเมื่อวานนี้เขาอ้ายก็ออกมาปลูกนะ แต่ว่าจักได้จักเบบ่ประมาณแปดเก้าสิบนี่แหละ มื้อนี้ก็มาปลูกต่ออีกอ้ายเพิ่นก็ขุดอันขุมท่าอยู่นะเดี๋ยวเสาคำเอาเบอย่างไปปลูกก่อน
อืม
เอาเซอร์นี่ไปมันจะ <laughs> ได้หลายแน่นะ นี่พ่อแม่พี่น้อง อ้ายเพิ่นก็เน้งเซอเน้งอันนี้นะแล้วมันเป็นแถว นี่ สุดเลยพูนแหละ อย่างก็พอเพิ่นเอาหกร้อยนะ บ่ฮอดพันดอก คันถ้าเอาหลายแล้วก็ย่านดูแลบ่ได้นะ ย่านอันรักษาหญ้าบ่ได้เพราะว่า มันกว้างหลายก็ ขนาดโซนนั้นโซนอยู่พุ้นก็ บ่หลายก็ เอาหญ้าบ่เยอะไหวเลย กระปุปีนี้กระปุสนี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเฮออ้ายเพิ่นนั่นเน้งเซอะแล้วแล้วสิมาขุดปุเลย
มาพี่ มาพี่เบิ้งเฮ้ย เฮ้ยมาพี่ มันนี่อยู่อีกขอเบิ้ง เฮ้ย แน่นี่คือมือใส่อ้อใส่โหล เพ่งดีนะเบิ้งเบิ้งเบิ้งอีกขอเป่าพู อืมดีแบบนี้ ดีละ
เดี๋ยวเสาข้ามสีหนมากองไว้กองไว้แล้วคอยปู้ตำหลังนะ
อืมแน่ดีแล้ว
เบอัน มันสับปะหลังก็กำลังออก นี่ กำลังออกงามๆเลย สลานอยู่ เบแตงโมก็ใหญ่เลย เคยจะได้กินแล้ว อายเราก็ขุดไว้เฮ้อเลย เสื้อผุยห้องพื้นน้ำ เดี๋ยวเสาข้ามสิปุก่อน อันนี้ล้อหลายก็ย่ามันบ่ ไม้นี่มันร้อน
หลบให้ฮอดนี่เลยประมาณสองนิ้วสามนิ้ว
ถมฮอดผีบ่ มันว่างล่องนะมันได้ซ้ำนี้ได้
เนื้อแต่กล้าสูงเข้าไปชมชม เน้นลงแน่ เฮ้ยตัวเริ่มมันนั้นไหลตกนั่นกิน โอ้ถมทั้งที่ให้มือควัดควัดทั้งที่ เห็นว่า
ที่หามีเอามีดหน่อยมานำดิ สิยะขนาด สข้ามไม่ได้เอามีดมานำ
มามาแม่หนูนี่นะ
สาวคำก็ยังมีเคยปลูกยางจักเทื่อนะ หากะลองมาปลูกห้านี้แหละ แต่เก้าก็มีแต่พอปลูกผู้เดียว ได้มือละน้อย ก็เอา คันบ่ปลูกเดี๋ยวนี้ก็บ่มีอั่นมือปลูกจักหน่อยก็ดำนาเลย เสียงก็สิดังๆแน่สักหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าตัดไม้อยู่คือนี่ไหคือกัน เขาเจ้าเฮ็ดโห มื้อนี้นะ เออโอ้ย แกะยากขนาด นี่เสาข้ามกับพีกับปูมาได้หลายแล้ว เพราะว่าอ้ายเพิ่นขูดเธอมันก็ได้ไวนะ ได้หลายเลย ได้สามสิบปลายเบ้ละ บ่ฮู้ว่าสิได้ฮอดสองแถวหรือบ่นะ เสาข้ามกะ สิอ้อเลยนะ เพราะว่าปูมันกะเอ้ยปู <laughs> ปูอย่างกะได้หลายเติบเลยว่าจะเฮอมันฮอดสองแถวก็บ่ฮอดซ้ำ ยังหลายเติบนะหลายขุมเติบ ที่บ่เต็มฮอดสองแถว เพื่อกำเมยเลย เยอะเข้าพร้อม เดี๋ยวเสาค่ำก็สิอ้อไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน น่าจะแกงเฮ็ดอัน เฮ็ดละโงกที่ได้มานั่นแหละ กับมันเอามะฮุ่งเอามาตำนำ เดี๋ยวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันก่อนนะ
คือเดียวนั่นแหละเข้าเลยก็ดิ
เดี๋ยวเสาค่ำสิมาขูดมะฮุ่งนะ เฮ็ดนะเฮอผีแกง
เข้าคือเดียวนะ
นี่เฮอผีแกงอยู่หลุมแต่เสาค่ำสิมาอันนี้ มาจากมะฮุ่งขูดมะฮุ่งตำเฮ็ดซอยกัน
ไปเอานี่
ได้กินไว้
มันบดเอาได้บ่ฮะ
<laughs> หิวข้าวแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มา มาพี่มาพี่ อืม
โง่สนวุ่นวาย
มาเอาก่อนพอของนมนะกินข้าวก่อนฮะนะ
โอ้ย มันเยอะได้อะไรมันทื่อเกินเกินนั่นแหละโง่นั้น
ฮะ ทีมป่าฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป่าเงินฮะ อ่าอ่าทีมงูเย็บ
เอาโง่ขึ้นมาแล้ว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันยะ
แล้วเลยนะมึงนี่ อมนี่งูกินเนี่ยอะ ทิมไหมทิมไหม
เอาโง่ขึ้นมาเลงอันอยู่ไห
ทิมให้งูกินสิ
เอาขึ้นมาผัดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันยะเพราะว่าอันเถงเฮามันน้อย <laughs> ก็เลยดังไฟอยู่หลุมเลย โง่สนเลย เลยนะ
อีลา อิ่มแล้วบ่ลงกินน้ำบ่ อืมหมู
เสาข้ามกะขูดมะฮุ่งแล้วแหละ เดี๋ยวเสาข้ามสิตำมะฮุ่งเฮ้ยมันพีแกงอันเฮ็ดนะ เสาข้ามตำมะฮุ่งเอา เป็นเซฟตำมะฮุ่งเอามื้อนี้ แกงเฮ็ดนะเฮ้ยพีแกงอยู่หลุมพุ เดี๋ยวตำเสาข้ามตำก่อน
ไปเพิ่งเออ
ปรุงเคิงก่อน
ก็หัวเลยเนาะ มาไหม มันกดก้นมาได้
เดี๋ยวมาตำเลย เสิร์ฟมาเล่นนะ อืมมีดก็ดีได้
ที่เดินนั่นละ ที่เดินนะ ที่เดินนั่นละ กินอ่ะ
อืม
ประมาณ
เรื่องเหมือนนะ
อืม
หืม ไม่กินลาเท่าไหร่นะ ข้าวมันกินอยู่วะ
พอพอกินแล้ว
กินกับหมูร้านนะมั้ง
อืม
พอ
เอาอีว่าหมู
เป็นตาแซ่บขนาดนะ หอมใส่ๆเลย
ไม่ไปกินในน้ำนะตารางครับ
เดี๋ยวซีมมันก่อน จังน้อยมันสิบ่แซ่บ
ย่า
ส้มพด <laughs> ใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่ง น้ำตาลทรายนะบ่แม่นนั่น ผงโน่นะนี่ บ่แม่นแป้งโน่
มาเปิดน้ำบอกก็
เอ้ย ต่ำมีต่ำมืดก็ยัน ต่ำมืดมันเป็นมืด
มันโน่นอน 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 มันโน่นอน
มาเม็ดอีละโอ้ยหน้าเดี๋ยวโคมนะมาแม่
มันก็ล้างไม่พอนะ
มา
ล้างก็ดีนะ
ของกินเฮาก็ตักแล้วแล้วนะ
อืม
มาเด้อมากินข้าวง่ายน้ำกันเด้อ
กินข้าวน้อยนะมา
เออมากินข้าวง่ายน้ำ
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
มามามากินข้าวน้ำเสาข้ามเด้อ
กินข้าวเด้อกูกินข้าวเด้อ
เออปุ๋ยเด้อ
เอฟซีหมดทุกคู่ทุกคน
กินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อ
ไม่เจ็บ
เห็ดเพิ่งน้ำนะมื้อนี้นะ
อืม
เห็ดเพิ่งพี่เลยว่าเห็ดเพิ่งขี้มิ้นเนาะเห็ดเพิ่งเหลือง
กินข้าว
อืม งำกุบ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 อ่ะ
โอ้โดนจนห้วยนะ อืม
ตำหุ่ง
น้ำมันน้ำเยอะจะโห
น้ำเกลือน้ำแก้วไปเลยญาติตัวนั้นนะเพราะมันดูทางนั้นมันอยากอิ่มแล้วก็ยื่นไปนอนยื่นอยู่
แม่มือแม่ มือแม่เฮาไหม เดี๋ยวต้น ยังไงจะ น้ำมันกันนั้น
ไปเบิ่งโง่นอนไปปะ
มึงเข้าไปเบิ่งดู
อืมไปเบิ่งดู
แม่แม่เข้าไปเบิ่งดู
เอามาคงมา มันคือดิบมาเฮ้ยพอได้ฮะ
แม่พ่อไปเบิ่งดู พ่อไปได้เบิ่งเลย
เอาเรื่องมา
ล้มมั้
น้า
นั่ง
น้อง ไม่งอน ไม่งอนน้ำน้อง ไม่งอนน้ำงอ ไม่งอนน้ำงอ
นั่งง่ายไหม
<laughs> ต้องไปนอนไม่ให้ไปนอนซัด จะได้หลายๆได้เห็ดเพิ่งนี้นะ
แซ่บเลยเนาะ
อืม อย่างน้อยนะเห็ดหลายบ่อยแม่
คุณจะเห็นหลายแซ่บลูกอืม
มื้ออื่นเนาะ
อืม
อ่ะ พ่อแม่พี่น้องมื้อนั้นเช้าค่ำก็ กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วนะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็พากัน เตรียมว่าสิเฮาไปปูยางเลย ปูมันจะสาได้น้อยหนึ่งนะปูยางก็ ฝนมืดฝนมาแล้วผู้ มืดฝน สาวคำกะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำมันเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ บ๊ายบาย